ตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผล พอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นพลเมืองพออยู่พอกิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวิไลลักษณ์นาครุ่งเรืองค่ะ
ผมอนันต์ผู้สิทธิกุลครับ
ในรายการทางสายใหม่ รายการร่วมกันคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกัน ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์ Miracle Channel ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการตลาดกับมาตรฐานสินค้าเกษตรไทย ซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ ชูเกียรติรักซ้อน ผู้อำนวยการโครงการจัดตั้งวิทยาเขตสุพรรณบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับครับ
อีกท่านนะคะ คือคุณปิยะหนูสุด ผู้จัดการสหกรณ์ผู้ปลูกกาแฟจังหวัดชุมพร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรียนท่านผู้ชมครับ ทางรายการทางสายใหม่ในวันนี้ต้องเรียนว่า เราคงนำท่านผู้ชมไปสู่การขับเคลื่อนการปฏิบัติงานเพื่อสร้างเศรษฐกิจภาคการเกษตร เราพบว่ามีกรณีตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศ ที่มีภาวะเข้าสู่วิกฤตทั้งพื้นที่การผลิตและราคา แต่ขณะเดียวกันเนี่ยตลาดผู้บริโภคกำลังเป็นที่นิยม นั่นก็หมายถึงเรากำลังนำท่านเข้าสู่ เศรษฐพืชเศรษฐกิจก็คือกาแฟครับ อยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมครับว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมาเนี่ยพื้นที่ปลูกกาแฟของประเทศไทยมีอยู่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ไร่ กาแฟเนี่ยเป็นพืชที่เราไปปลูกแซมในพืชหลักไม่ว่าจะเป็นยางพาราไม่ว่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่เป็นมะพร้าวในพื้นที่ภาคใต้ ขณะเดียวกันเราก็หยิบเอากาแฟเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งมีความเหมาะสมในเรื่องของเศรษฐกิจ ท่านผู้ชมคงทราบนะครับว่าในส่วนภาคเหนือแล้วเนี่ยเราก็มีสายพันธุ์ กาแฟที่เป็นที่โปรดปรานแล้วก็เป็นเรื่องที่น้อมนำเอากระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาใช้ในพื้นที่สูงหรือพื้นที่โครงการหลวง นั่นก็คืออาราบิก้า ส่วนในพื้นที่ภาคใต้ เราจะได้ยินคำว่ากาแฟอยู่ในพื้นที่จังหวัดชุมพรจังหวัดตรัง นั่นคือโรบัสต้า ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้พื้นที่การปลูกเราเนื่องจากพืชเศรษฐกิจเราขยายตัวมากขึ้น ร่มเงาที่ได้รับก็มีผลกระทบ เพราะฉะนั้นพื้นที่ปลูกจาก สี่แสนห้าหมื่น ไร่เนี่ยมันเหลือเพียงประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ไร่ มันหายไปประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันในเรื่องของผลผลิตต่อไร่ก็ตามเนี่ยเราพบว่าวันนี้ผลผลิตต่อไร่เนี่ย ก็ยังอยู่ในลำดับที่ไม่ได้มีการเติบโตในเรื่องของประสิทธิภาพการผลิต เป็นการขับเคลื่อนในเรื่องของการพัฒนาที่เราเรียกว่าส่งเสริมการเกษตรเนี่ย ผม ถือว่าวันนี้ท่านผู้ชมได้รับเกียรติครับจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชูเกียรติจะมานำเสนอให้เราเห็นว่าในมิติของเกษตรกรเนี่ยเราจะขับเคลื่อนยังไงในมิติของนวัตกรรมการเปลี่ยนแปลงเราจะขับเคลื่อนยังไงสุดท้ายในแง่การบริหารจัดการเนี่ยเราได้รับเกียรติจากคุณปิยะซึ่งเป็นผู้จัดการสหกรณ์ผู้ปลูกกาแฟจังหวัดชุมพรจำกัดเนี่ยมานำเสนอให้พวกเราฟังท่านอาจารย์ชูเกียรติครับแนวทางการส่งเสริมภาคการเกษตรจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่และเราต้องเปลี่ยนเพราะอะไรครับ
ในขณะนี้ที่ที่เราได้ทราบกันดีนะครับว่า
ครับ
ตลาดทั้งหมดเนี่ยถูกควบคุมโดยโดยโลกเราซึ่งเป็นตลาดเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นในตลาดเดียวกันเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่สี่เขาเรียกว่า สี่ เอส
ครับ
S ตัวแรกก็คือเรื่องของ safety
ครับ
เราคงจะต้องผลิตอาหารที่ปลอดภัย ตัวที่สองก็คือเอ่อเอ่อ food safety แล้วก็ food security
ครับ
นั่นก็คือหมายความว่าเราต้องมีมีมีปริมาณที่เพียงพอนะครับไปถึงตัวเรื่องของการสร้างสร้างให้เกิดความยั่งยืนหรือว่า sustainability
ครับ ครับ ครับ
และตัวสุดท้ายก็คือเรื่องของ standard หรือมาตรฐานของสินค้า
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับจะเป็นตัวกำหนดทิศทางงานส่งเสริมการเกษตรไปโดยอัตโนมัติ
ครับ
เพราะว่าเราจะต้องผลิตสินค้าเกษตรภายใต้เงื่อนไขสี่เงื่อนไขนั้นนะครับ วิธีการในการส่งเสริมนั้นเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากเดิม แต่เราต้องคำนึงถึงปัจจัยเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น
ครับ เปลี่ยนมุมมอง
เปลี่ยนมุมมองในการมอง
ครับ ครับ
เวลาเรามองสินค้าเกษตรตัวหนึ่งเนี่ยแทนที่เราจะมองเพียงแค่ผลิต แล้วจะไปขายที่ไหนยังไม่รู้
ครับ
เรากลับต้องมองว่าสินค้าเกษตรของเราตัวนี้เนี่ยนะครับตลาดอยู่ที่ไหน
ครับ
แล้วก็ปลายทางของตลาดเนี่ยต้องการแบบใด
ครับ
ถ้าเกิดว่าต้องการกาแฟคั่วกาแฟสด หรือกาแฟที่แปรรูปแล้ว
ครับ
สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวกำหนดกลับย้อนกลับมาให้เราพูดถึงว่าการผลิตของเราเราจะดูได้อย่างไร
ครับคุณปิยะครับนิดเดียวพอทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเราเอาเรื่องกาแฟเป็นตัวตั้ง
ครับ
พื้นที่มันลดลงกระแสผู้บริโภครสนิยมเพิ่มขึ้นท่านขับเคลื่อนยังไงในฐานะท่านเป็นผู้จัดการสหกรณ์ครับ
ครับจริงๆแล้วในส่วนของของสหกรณ์ผู้ปลูกกาแฟนะครับในส่วนของเกษตรกรเองนะครับเดิมทีเขาก็จะเก่งเรื่องของการเพาะการปลูก
ครับ
นะครับแต่ว่าหลังจากที่มันเกิดภัยพิบัติธรรมชาตินะครับก็คือพายุไต้ฝุ่นเกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ครับ
นะครับทางภาครัฐนี้เริ่มที่จะส่งเสริมให้ทางทางสหกรณ์โทษนะครับทางสมาชิกของสหกรณ์หรือว่าเกษตรกรทั่วๆไปเนี่ยปลูกพืชทดแทนนะครับที่ให้ผลผลิตเร็วที่สุดก็คือในส่วนของกาแฟ
ครับ ครับ
นะครับหลังจากมีพืชทดแทนต่างๆก็คือเรื่องของกาแฟแล้วในส่วนของราคานะครับมันไม่ได้รับการส่งเสริมเรื่องของราคา
ครับ
นะครับไม่มีหน่วยงานต่างๆที่เข้าไปดูแลนะครับก็เลยมีการรวมตัวของสมาชิก
ครับ
นะครับของเกษตรกรรวมตัวกันแล้วก็จดทะเบียนนะครับเป็นสหกรณ์
ครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็ต้องมีการบริหารจัดการในระบบของสหกรณ์นะครับตามหลักการอุดมการณ์
ใช้เวลาสิบเจ็ดปีจนมาถึงวันนี้
สิบเจ็ด ปีครับอาจารย์
ครับ
แล้วก็ต้องพัฒนาตลอดนะครับจากที่สหกรณ์ เน้นหนักเรื่องของเงินทุน
ครับ
นะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำ แล้วก็เข้าสู่ระบบกลางน้ำของกาแฟก็คือต้องรู้จักวิธีการของการรวบรวม นะครับ ต้องรวบรวมให้เป็น
ครับ
นะครับ สร้างอำนาจการต่อรอง
ครับ
ว่ากาแฟที่เรารวบรวมปีนี้ได้ จะส่งขายให้ใครบ้าง นะครับ หลังจากนั้นทางสหกรณ์ในส่วนของผู้บริหารและฝ่ายจัดการก็มองว่า กาแฟถ้ายัง ให้คงอยู่คู่ของจังหวัดชุมพร
ครับ
นะครับ มันต้องเข้าสู่ในส่วนของกระบวนการแปรรูป
ครับ
นะครับ จากกาแฟคั่วบดเล็กๆนะครับ เราก็ขยับขยายขึ้นนะครับ เพิ่มสูตรต่างๆขึ้นมาห้าสูตร
คงคงจะได้แนะนำในช่วงท้ายรายการอีกครั้งว่าตัวสินค้ามีตัวอะไร
ครับผม ครับผม แล้วก็ในในส่วนของผลิตภัณฑ์อื่นๆ
ครับ
ก็จะต่อยอดมาเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ นี่ในส่วนของ ตัวของกาแฟ
ท่านอาจารย์ชูเกียรติครับ จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย กาแฟชุมพรเกิดขึ้นเพราะเปลี่ยนวิธีคิดเพราะพายุมาแรง วันนี้นี่เศรษฐกิจมาแรงเนี่ยวิธีส่งเสริมเกษตรเนี่ยอาจารย์ถึงแม้ดูเหมือนเดิมๆเนี่ยเราจะเปลี่ยนเหมือนโดนพายุได้ไหมอาจารย์
ได้ครับ ผมว่าเคสกรณีของชุมพรนั้นธรรมชาติเป็นตัวช่วยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับนั่นน่ะสิฮะครับ
แต่ว่าในสภาพปกติทั่วไปแล้วเนี่ยทำยังไงที่เราจะให้ตัวเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรได้ตระหนักเช่นเดียวกัน
ไม่ใช่โครงการลดแลกแจกแถมไม่ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นทำยังไงที่ให้เกษตรกรตระหนักเรื่องนี้ได้
ครับ
กรณีของชุมพรนั้นธรรมชาติลงโทษก็เกิดการเปลี่ยนแปลง
เลยถูกลอตเตอรี่
ครับ
ถูกลอตเตอรี่
ก็สามารถจะยืนบนขาตัวเองได้
ครับ
แต่ปัญหาคือจะจะทำยังไงให้เกษตรกรตระหนักถึง
ครับ
สิ่งที่เขากำลังต้องเผชิญหน้าแบบนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
อาจารย์ตอนนี้เนี่ยตลาดกาแฟกำลังมาแรง แต่เราพูดกันเรื่องของกาแฟนำเข้า
ครับ
แบรนด์ทุกแบรนด์เนี่ยขึ้นต้นด้วยภาษาสันสกฤตหมดเลยอาจารย์
ครับ
มันไม่ค่อยขึ้นต้นด้วยภาษาไทย อาจารย์คิดยังไงกับตลาดกับมาตรฐานกาแฟ ดูเหมือนกาแฟเราไม่มีมาตรฐานหรือเปล่าอาจารย์
จริงๆแล้วอย่างที่ท่านพิธีกรได้พูดสักครู่เนี่ยนะครับว่าถ้าเราพูดถึงเพื่ออาราบิก้า
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมาตรฐานของเราเนี่ยชื่อช้าง
ครับ
ก็ไปทั่วโลกแล้วนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าบอกว่ากาแฟดอยช้างนี่เป็นเบอร์หนึ่งหนึ่งในห้าของโลกนะครับเช่นเดียวกันผมคิดว่ากาแฟชุมพรเราอาจจะพัฒนาในชื่อของชุมพรนี่แหละครับ
ครับ ครับ ครับวันนี้อาจารย์
ที่สามารถทำได้
วันนี้เนี่ยชุมพรเขามีสัญลักษณ์อาจารย์ เขามีสัญลักษณ์ เขามี อะไรเซตสำหรับ service ลูกค้า ท่านปิยะ ท่านคิดอะไรกับปี
ครับผม
ห้าเก้าหกศูนย์ ในมิติของกาแฟ
จริงๆในส่วนของของสหกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมของผู้บริหาร
ครับ
ทีมของฝ่ายจัดการ เรากำลังมองว่า ปัจจุบันนี้มีการแข่งขันเรื่องของการตลาดสูง
ท่านไม่คิดจะเพิ่มพื้นที่ปลูก
ในส่วนของพื้นที่ปลูกนี้ครับ มันค่อนข้างที่จะจะขยายยาก
ขยายยากแล้ว
นะครับขยายยากมากสำหรับในส่วนของจังหวัดชุมพร
ครับ ครับ
เพราะจังหวัดชุมพรมันมีพืชหลายๆตัว
ครับ
นะครับ อย่างเช่นปาล์มยางผลไม้
ไม่คิดเอาปาล์มมาปลูกกาแฟ
คงคง
ทั้งจังหวัด
คงจะเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างของเขายากเพียงแต่ว่าปัจจุบันนี้ที่มีอยู่แล้วเนี่ยทำยังไงให้เขาคงที่คงทน
ยาก ยากครับ ครับ
นะครับแล้วเขาสามารถประคับประคองเพื่อช่วยเหลือในส่วนของครอบครัวเขาได้และต่อยอดธุรกิจ
ท่านปิยะถามจริงๆมาตรฐานกาแฟเราสู้ต่างชาติได้จริงไหม
จริงๆกาแฟถ้าพูดกาแฟในส่วนของโรบัสต้า นะครับกับอาราบิก้ามันแตกต่างในส่วนของคุณภาพการ
ครับ
การทำตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ต้นน้ำ
ครับ ครับ
นะครับแต่จริงๆแล้วโรบัสต้าไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่แปรรูปหรือผลิตนะครับ ปัจจุบันนี้อยู่ประมาณ สามหมื่น ตันต่อปี นะครับซึ่งกำลังการผลิตโรบัสต้าของประเทศอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด หมื่นตัน
เดี๋ยวท่านปิยะมาเล่าอีก
ครับผม
อีกช่วงหนึ่งของรสชาติมันเรียนท่านผู้ชมครับ
ครับ
ในแง่ของการขับเคลื่อนการตลาดมาตรฐานสินค้าเกษตรไทย ถ้าเราจะเคลื่อนจริงๆแล้วเนี่ยระบบส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเหมือนที่ท่านอาจารย์ชูเกียรติได้กล่าวโดยสรุปก็คือว่าต้องเปลี่ยนทิศทางการมองในแง่การจัดการเพื่อให้เกษตรกรยอมรับรวมไปถึงในเรื่องของนวัตกรรมเพื่อเพิ่มศักยภาพก่อให้เกิดรายได้นั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องมองรูปแบบการตลาดที่คำนึงถึงมาตรฐานสินค้าเป็นหลักสำคัญครับ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมที่รับชมรายการอยู่ณขณะนี้ สามารถเสนอแนะความคิดเห็นติชมรายการ ผ่านแฟนเพจ thepriority ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ ห้า ความคิดเห็นที่โดนใจทีมงาน ลุ้นรับข้าวสาร หอม ตาสาวผักไห่ จำนวน ห้า ชิ้นนะคะ และช่วงนี้ขอพักสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการทางสายใหม่กันต่อนะคะ ช่วงนี้ชื่อว่าช่วงทีเด็ด thepriority ค่ะ เรายังอยู่กันที่ผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์ผู้ปลูกกาแฟ จังหวัดชุมพรจำกัดนะคะ ซึ่งวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากพิธีกรรับเชิญ คือคุณวีนาวงศ์วรการค่ะ สวัสดีค่ะคุณนา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณนาคะ วันนี้ในรายการเราได้รับเกียรติจากท่านประธานกรรมการสหกรณ์นะคะ คือคุณณัฐดวงใสนะคะ และท่านรองประธานกรรมการสหกรณ์คือคุณวินิตกกเครือนะคะ และคุณนรินทร์บุตรพรหมนักวิชาการสหกรณ์เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดชุมพรนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะค่ะ ช่วงนี้นะคะทีเด็ด thepriority ต้องขอให้ท่านผู้จัดการนะคะ แนะนำว่าทีเด็ดของสหกรณ์ผู้ปลูกกาแฟชุมพรเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรที่เป็นทีเด็ดคะ
ครับผม ในส่วนของสหกรณ์นะครับเดิมทีเราจะมีในส่วนของผลิตภัณฑ์ในส่วนของกาแฟคั่วบด
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัวแรก
ค่ะ
นะครับก็คือกาแฟคั่วบดใช้แบรนด์คำว่ากาแฟชุมพร
อ๋อค่ะกาแฟชุมพร
นะครับใช้แบรนด์กาแฟชุมพรนะครับหลังจากนั้นทางสหกรณ์ได้มองว่าในส่วนของกาแฟคั่วบด
ค่ะ
มันก็ออกตลาดได้ดี
ค่ะ
นะครับเราน่าจะดูแลในส่วนของสารด้วย นะครับเดิมทีเราจะรวบรวมกาแฟเพื่อทำกาแฟคั่วบดอย่างเดียวนะครับแต่ปัจจุบันนี้ทางสหกรณ์สามารถรวบรวม
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็สร้างอำนาจการต่อรองต่างๆเนี่ย ให้กับสหกรณ์ได้ก็คือสร้างอำนาจการต่อรองให้กับสมาชิกได้นะครับก็เลยรวบรวมเพื่อสต็อก
ค่ะ ค่ะ
รอการจำหน่ายด้วยนะครับก็คือสารดิบตัวนี้นะครับแล้วก็แปรรูปเป็นกาแฟที่เป็นกาแฟคั่วบดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วตัวในส่วนของผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของกาแฟชุมพร นะครับตัวนี้เป็นกาแฟทินวัน
ค่ะ three in one ค่ะ
นะครับเป็นกาแฟทินวันซึ่งเป็นตัวแรกของสหกรณ์เองนะครับแล้วก็แบรนด์กาแฟชุมพรนี่ก็เป็นแบรนด์แรก
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับซึ่งปัจจุบันนี้จะมีกาแฟในชุมพรหลายตัว
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะใช้แบรนด์คำว่ากาแฟชุมพรเป็นสร้อยต่างๆนะครับในตัวของผลิตภัณฑ์กาแฟทินวัน
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
มีผลิตภัณฑ์ตรงนี้มาได้หลายปีหรือยังคะ
แล้วก็ ตัวนี้ในส่วนของกาแฟชุมพรประมาณเจ็ดปีครับ
เจ็ดปีนะคะค่ะ
ครับผม ส่วนตอนนี้ก็ตั้งแต่เริ่ม
เริ่ม
เก้าปีถึงสิบปี
อ๋อ ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกค่ะ
นะครับซึ่งเป็นตัวแรกนะครับ แล้วก็ในส่วนของกาแฟทินวันนะครับ
ค่ะ
ทางผู้บริหารแล้วก็ฝ่ายจัดการเรามองว่ากาแฟของสหกรณ์ นะครับเรามีกาแฟทินวันแล้วก็จริง
ค่ะ
นะครับมีกาแฟคั่วบดแล้วก็จริงแต่ในส่วนของกาแฟทินวันเนี่ยความเป็นกาแฟชุมพรบางครั้งมันกว้างเกิน
ค่ะ
นะครับเราในฐานะของ
ค่ะ
สหกรณ์ที่ดูแลตั้งแต่ต้นเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็รวบรวมแล้วก็มาแปรรูปนะครับเราเลยมองว่าถ้าเราไปทำเป็นแบรนด์ของกาแฟสหกรณ์
ตั้งแต่ต้นน้ำ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เปลี่ยนภาพลักษณ์เปลี่ยนรูปแบบ packing ต่างๆน่าจะดูโอเคไหมอย่างเช่นเป็นถุงหิ้วได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ให้สะดวกกับการหิ้วนะคะ
นะครับ ใช่ครับผมแล้วก็ใช้แบรนด์ใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นแบรนด์กาแฟสหกรณ์
กาแฟสหกรณ์ค่ะ
นะครับแล้วก็สร้อยก็คือกาแฟชุมพร
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งตัวนี้กำลังได้รับความนิยม
ค่ะ
นะครับจากผู้บริโภคแล้วก็ในส่วนของ สหกรณ์เครือข่ายต่างๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของกาแฟดริปนะครับหรือว่า
ค่ะ
drip coffee นะครับตัวนี้เป็นการปลีกย่อยจากกาแฟคั่วบด
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะกาแฟคั่วบดตัวนี้ต้อง มีเครื่องชง
อ๋อ ต้องใช้เครื่องชงค่ะแล้วอันนี้
นะครับต้องใช้เครื่องชงแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะจะสูงด้วยนะครับเหมาะสำหรับร้านกาแฟต่างๆนะครับสหกรณ์ก็เลยมามองว่าทำยังไงให้ผู้บริโภคนะครับที่ชอบทานกาแฟ
สูง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะกาแฟดำ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องชง
อืมค่ะ
นะครับมาใช้เป็นในส่วนของกาแฟดริปแทนนะครับก็นี่คือตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่ง
อ่า อันนี้จะแกะซองแล้ว
อ่าใช่ครับ
อันนี้จะเป็นซองที่บรรจุอยู่ข้างในเนี่ยนะคะหนึ่งกล่องนี่บรรจุกี่ซองคะหกซองค่ะ
ครับผมหนึ่งกล่อง หกซองครับหกซองซึ่ง มันสามารถ
เนื้อ
ฉีก
เนื้อของกาแฟนะคะก็จะเป็นผงบด
ครับผมจะได้ของความกลิ่นหอมเลยครับผม
ละเอียดนะคะ สามารถที่จะตักไปชงแล้วก็ง่ายกับการละลายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผมเวลาแกะแกะกล่องนะครับก็ปกติของกาแฟอยู่แล้วนะครับก็จะสามารถนะครับใส่น้ำร้อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันจะได้อรรถรสในการกินอยู่นิดหนึ่งนะครับคือกาแฟก็จะมีกลิ่น
ค่ะ หอมกรุ่น
กลิ่นหอมขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ทานกาแฟดำ
อืมค่ะ
ส่วนคนที่บอกว่าเออกาแฟดำอาจจะเข้มข้นมากเกินไป
ค่ะ
นะครับก็สามารถปรุงแต่งเรื่องของครีมน้ำตาลได้
อืมค่ะ
นะครับนี่คือผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายนะครับทีนี้สหกรณ์ก็ได้มองว่าเออเราก็มีแบรนด์นะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับเรามาน่าจะทำของที่ระลึกของฝากของขวัญหรือว่าของแถมดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเป็นการต่อยอดค่ะ
ใช่ครับก็เลยอันนี้หนึ่งอย่างละนะครับต่อไปไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์
มี ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือว่าผู้ซื้อต่างๆนี่ในส่วนของแบรนด์กาแฟสหกรณ์นะครับทุกหนึ่งกล่อง
ค่ะ หนึ่งกล่อง
โทษทีครับหนึ่งลัง
หนึ่งรังค่ะ
นะครับเราจะแถมแก้วกาแฟตัวนี้หนึ่งชุดนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ความเป็นกาแฟของชุมพรด้วยของสหกรณ์ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
จะได้ไปทำโปรโมชั่นให้ลูกค้านะคะ
แล้วก็ของฝากของที่ระลึกต่างๆครับผม
ค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันนี้จัดจำหน่ายที่ไหนบ้างคะ เพราะว่าไปสหกรณ์ไหนก็เห็นแต่กาแฟชุมพร
ครับผมกาแฟของสหกรณ์นะครับ
ค่ะ
อย่างเขาเรียกว่าการกระจายของสหกรณ์เนี่ยเราจะเน้นหนักในส่วนของสหกรณ์ต่างๆ
ค่ะ
ศูนย์กระจายสินค้าของสหกรณ์ศูนย์ ซี ดี ซี นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ร้านค้าต่างๆในสหกรณ์ทั่วประเทศนะครับในส่วนของบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับที่เราวางจำหน่ายแล้วก็ชุมนุมสหกรณ์แห่งประเทศไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอ่อ รสชาติไหนคะที่ถือว่าเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของเราเลยคะ
ถ้าถามผมในส่วนของกาแฟทีมวันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวแรกตัวดั้งเดิม
ค่ะ
นะครับแต่ตัวนี้ในส่วนของสหกรณ์เนี่ยผมเพิ่มความแตกต่างเรื่องของความเข้มข้น
ค่ะ
นะครับก็จะมีในส่วนของรสของกาแฟที่มากขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็บองมันบ่งบอกถึงความเป็นเกลียวเชือกก็คือความสหกรณ์มากนะครับก็น่าจะเป็นตัวตัวหลักในอนาคตนะครับ
ค่ะ คอกาแฟก็คงจะชอบตัวนี้มากกว่าเพราะว่าเข้มข้น
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ถ้าพูดถึงถ้ามีคนสนใจอยากจะติดต่อเข้าไปนะคะ
ครับ
เราจะขายแบรนด์ไหนให้เขาหรือเราขายได้หมดเลยคะทุกอย่างที่เรามี
ครับ จริงๆในส่วนของผู้ที่สนใจหรือว่าติดต่อทางสหกรณ์นะครับอย่างน้อยทางการตลาดนี่ต้องพูดคุยแล้ว
ค่ะ
นะครับสนใจในส่วนของกาแฟคั่วบดเปิดร้านกาแฟสดไหมนะครับหรือว่าเป็นกาแฟทินวันนะครับแต่ถ้าในวงการสหกรณ์เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะแนะนำในส่วนตัวนี้นะครับเพราะมันเป็นเอกลักษณ์เรื่องของกาแฟสหกรณ์นะครับแล้วก็สร้อยก็คือกาแฟชุมพรนะครับซึ่งเป็นต้นกำเนิดของกาแฟโรบัสต้านะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้า ผู้บริโภคสนใจนะครับหรือผู้ชมรายการนี้สนใจนะครับสามารถโทรติดต่อไปที่สหกรณ์ผู้ปลูกกาแฟจังหวัดชุมพรจำกัดได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด ศูนย์
ค่ะ
สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด สอง นะครับ
ค่ะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ คราวนี้บทบาทในการส่งเสริมนะคะ ภารกิจของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดที่ส่งเสริมสหกรณ์ผู้ปลูกกาแฟเนี่ยมีอะไรบ้างคะคุณนรินทร์
ครับผมขอบคุณครับในส่วนบทบาทของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดชุมพรนะครับเราก็ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องหลักการอุดมการณ์นะครับในส่วนของสมาชิกเกษตรกรส่วนใหญ่นะครับเราพยายามที่จะให้ให้ความรู้กับเขาองค์ความรู้ต่างๆนะครับให้เกิดขึ้นกับหมู่มวลสมาชิกเพื่อเขาจะได้มีการรวมพลังกันแล้วก็แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะครับราคากาแฟค่อนข้างจะตกต่ำหลังจากที่เรารวมตัวกันมานะครับใช้วิธีการ
ค่ะ ค่ะ
สหกรณ์เข้าไปประคับประคองในส่วนของตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นการคานราคาหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับสมาชิกเองก็ได้ประโยชน์ในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับก็มีอีกโครงการหนึ่งนะครับเพื่อที่จะช่วยสนับสนุนในส่วนของสินค้าผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์ก็คือร่วมกับหนังสือพิมพ์เดลินิวส์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับลด สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าสมาชิกหรือผู้บริโภคนะครับสนใจที่อยากจะซื้อสินค้าของสหกรณ์ตัดชิ้นส่วนของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์และสามารถเดินเข้ามาที่สหกรณ์
ค่ะ ค่ะ
สหกรณ์ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ค่ะค่ะ คืออันนี้คือบทบาทนะคะ คราวนี้ท่านอาจารย์คะ ท่านอาจารย์มองการตลาดของสหกรณ์นี้ไว้อย่างไรบ้างคะ
ก็ด้วยความชื่นชมนะในความสำเร็จของสหกรณ์ที่ได้ทำแบรนด์มาอย่างยาวนานผมคิดว่าสิ่งที่เราตั้งคำถามหรือตั้งโจทย์ต่อไปก็คือว่าเราจะรักษา
ค่ะ ค่ะ
ความยั่งยืนในเรื่องนี้ต่อไปได้อย่างไรผมมองได้สองประเด็นนะครับในประเด็นแรกก็คือเรื่องกลุ่มของเกษตรกรผู้ปลูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลุ่มกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับก็คงจะต้องคำนึงถึงมาตรฐาน
ค่ะ
คำนึงถึงความพอเพียงคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถจะสร้างความยั่งยืนในการปลูกกาแฟต่อไปได้เพราะอย่างที่ท่านผู้จัดการได้พูดว่าเราอาจจะไม่สามารถจะขยายพื้นที่ได้แต่ทำยังไงเราจะลดต้นทุนในการผลิตทำยังไงเราจะเพิ่มผลผลิตต่อหน่วยให้สูงขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการชดเชยกันไปได้นะครับเพราะในแนวทางนี้กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็อาจจะให้ความรู้กับกลุ่มของสหกรณ์ชุมพรต่อไปนะครับผมคิดว่ารูปแบบของการสร้างมูลค่าเพิ่มคงจะมีหลากหลายรูปแบบต่อไปซึ่งอันนี้เป็นเป็นแนวทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่มีของแถม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ของแจกนะครับเพิ่มเติมเข้าไปดึงดูดใจของผู้ผู้ผู้บริโภค
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เห็นว่าเป็นเป็นจุดแข็งนะครับแล้วก็น่าจะดำรงคงเอาไว้และทำยังไงในการที่จะให้เกิดการได้มาตรฐานเช่นนี้รักษาคุณภาพเอาไว้ได้ตลอดแล้วก็สามารถจะทำให้ผู้บริโภคต่อไปเนี่ยนะครับสามารถจะตรวจสอบย้อนกลับมาได้ว่าเราสามารถจะผลิตกาแฟที่มีคุณภาพปลอดภัยนะครับเมื่อนั้นผมคิดว่าความสำเร็จจะเพิ่ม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 พูนมากขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ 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 คุณผู้ชมคะ การตลาดกับมาตรฐานสินค้าเกษตรกรไทย วันนี้คุณผู้ชมคงได้รับทราบข้อมูลความรู้เนื้อหาสาระต่างๆ ไปได้มากพอสมควรเชียวนะคะ สำหรับวันนี้เวลาของทางรายการหมดลงแล้วค่ะ น่าเสียดายมากนะคะ ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ รองศาสตราจารย์ ชูเกียรติลักษณ์ซ้อน คุณวีนาวงศ์วรการ และตัวแทนสหกรณ์ผู้ปลูกกาแฟจังหวัดชุมพรจำกัด ท่านประธาน ท่านรองประธาน ท่านผู้จัดการ และเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์นะคะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ และขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะ ข้าวอ่อนหวานน้ำตาลน้อยดีต่อสุขภาพจากสหกรณ์การเกษตรผักไห่จำกัด เค ยู Beef เนื้อโคขุน เนื้อโคไทยคุณภาพสูง จากสหกรณ์โคเนื้อมหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนจำกัด เสริมสร้างธุรกิจเติมเต็มบำนาญชีวิตเกษตรกรไทย จากบริษัทสหประกันชีวิตมหาชนจำกัด นวัตกรรมเครื่องจักรกลการเกษตร บริษัท ไอ อี เครื่องจักรกลการเกษตรจำกัดค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการทางสายใหม่ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีโทรทัศน์ Miracle Channel ค่ะ รายการร่วมกันคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกัน สำหรับวันนี้เราทุกคนคงต้องขออำลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีนะคะ
สหกรณ์เป็นการรวมหมู่กู้เศรษฐกิจพึ่งพาตนเองสหกรณ์รวมกันเป็นเมืองเมืองสหกรณ์เกษตรเพียงพอ สอดประสานเข้าในส่วนกลางสร้างความเป็นธรรมผู้ผลิตบริโภค